สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะทำ1สูตรได้ถึง2อย่างนั่นก็คือสังขยากับหม้อแกงไข่นะคะ ก่อนรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้พี่ตุ๊กหน่อยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ พร้อมกดกระดิ่งนะคะ จะได้เตือนทุกๆคนเวลามีคลิปใหม่เข้ามานะคะ เริ่มต้นเราไป รู้จักกระทงฟอยล์นะคะ พี่ตุ๊กจะใช้ตัวนี้เป็นภาชนะในการนึ่งและก็ในการอบหม้อแกงนะคะ นี่พอสะดวกนะคะ สะดวกอย่างหนึ่งคือมีฝาปิดนะคะ สามารถที่จะเก็บไว้รับประทานนะคะ หรือจำหน่ายเลยก็ได้พร้อมกับกระทงนะคะ มีฝาปิดอย่างนี้นะคะ เป็น รูปสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นถ้วยเป็นกระทงแบบนี้นะคะ เริ่มต้นนะคะ เราไปทำการหั่นเผือกนะคะ วันนี้ใช้เผือกหอมนะคะ หั่น เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ แล้วก็เป็นแบบเป็นเส้นๆนะคะ นี่เราเริ่มต้นของการหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าพี่ตุ๊กจะ หั่นขวางแบบนี้นะคะ ปริมาณสัดส่วนตามชอบนะคะ ไม่ฟิกนะคะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยนะคะ หรือจะเปลี่ยนจากเผือกเป็นฟักทอง เป็นมันม่วงก็ได้นะคะ ตามชอบนะคะ ตุ๊กหั่นอย่างนี้ก่อนนะคะ หมดนะคะ หั่นให้หมดตามขวาง จากนั้นก็มาซอยเป็นเส้นนะคะ ประมาณสักห่างกันประมาณ ความกว้างก็1เซนนะคะ ความยาวก็ตามรูปลักษณะของเผือกนะคะ แล้วก็มาหั่นขวางแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นเหลี่ยมลูกเต๋านะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ขึ้นอยู่กับเรานะคะ แต่พี่ตุ๊กว่าไม่ต้องใหญ่มาก จะได้สุก ได้ง่ายนะคะ ถ้าชิ้นใหญ่ก็จะใช้เวลาในการนึ่งนานหน่อย นะคะ เพื่อที่จะให้เผือกเขาสุก นะคะ โอเค เรามาหั่น เป็นเส้นกันนะคะ สำหรับไว้โรยหน้าไว้ตกแต่งนะคะ ถ้ากระทงฟอยล์ไม่มีเราก็ใช้ถาดเหลี่ยมของเรานึ่งได้นะคะ ถาดเหลี่ยมอลูมิเนียมนะคะ แล้วเราค่อยมาตัดเป็นชิ้นๆ เวลาเราจะตักหรือรับประทานก็ได้นะคะ แต่กระทงฟอยล์ก็สร้างความสะดวกสบายให้เรา นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปดูส่วนผสมของตัวสังขยานะคะ ก็จะประกอบด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ปี๊บแท้ 400 กรัมนะคะ แล้วก็วันนี้ใช้กะทิกล่องนะคะ กล่องเล็กกล่อง 250 กรัมนะคะ 2 กล่องนะคะ แล้วก็ไข่ วันนี้ใช้ไข่ 2 อย่าง ไข่ไก่กับไข่เป็ดนะคะ ไข่ไก่จะเป็นเบอร์ 0 กับไข่เป็ดนะคะ 7 ฟองนะคะ อย่างละ 7 ฟองนะคะ จากนั้นเราก็ไปตอกไข่ใส่ ภาชนะที่เราจะทำการขยำนะคะ ทั้ง2อย่าง บางสูตรบางตำราอาจจะใช้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ไม่เป็ดก็ไข่ก็ไก่นะคะ แต่วันนี้พี่ตุ๊กใช้2อย่าง เพราะว่าพี่ตุ๊กต้องการความนุ่มความนวลของไข่ไก่ แล้วก็ความทรงตัวอยู่ตัวหรือแข็งมันนิดนึงก็คือไข่เป็ดนะคะ แล้วไข่เป็ดเขาจะมีไข่ขาวที่หนา แล้วก็จะทำให้สังขยาเราขึ้นฟู นะคะ ขึ้นฟูได้เป็นอย่างดีนะคะ ตอกให้หมดเลยนะคะ ทั้ง2ชนิดนะคะ ไข่ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเตรียมส่วนของแป้ง ใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ 2ช้อนโต๊ะเพื่อตึง ให้สังขยาเราทรงรูปนิดนึงนะคะ โอเค หลังนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ปี๊บแท้ที่เราเตรียมไว้ 400 กรัม ใส่ลงไปพร้อมกะทิ ใช้กะทิ1กล่องก่อนนะคะ คือ 250 กรัมนะคะ ในส่วนของการที่มาผสมในตัวสังขยาแล้วก็ขยำเขานะคะ โอเค ขยำก็จะใช้ใบเตยนะคะ พี่ตุ๊กจะใช้ใบเตยขยำ หรือเราไม่ขยำเราจะใช้โถปั่น น้ำผลไม้ได้นะคะ แต่ระวังนิดนึงเรื่องน้ำตาลปี๊บ เพราะเขายังเป็นก้อนนะคะ โอเค ขยำให้หมดให้น้ำตาลละลายให้หมด แป้งกะทิเข้ากันกับไข่นะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็นำไปกรองเพื่อป้องกัน น้ำตาลจะมีบางส่วนที่เขาจะละลายไม่หมดแป้งด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเค กรองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คนเขานิดนึงนะคะ เช็คดูว่า เข้ากันทั้งหมดแล้วนะคะ ทั้งแป้ง ทั้งน้ำตาล ทั้งกะทินะคะ จากนั้นเรามาเตรียมส่วนของกะทิที่จะโรยหน้าสังขยานะคะ ใช้กะทิอีกกล่องนึงนะคะ ปริมาณ 250 กรัมนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ โอเค จากนั้นก็ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าอีก 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แป้งข้าวเจ้าอีก 2 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คนให้ทั้ง2อย่างเข้ากันนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตุ๊กใช้ตะกร้อมืออันเล็กๆนะคะ คนนะคะ หรือใช้ช้อนก็ได้ คนให้เขาเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วพักไว้นะคะ จากนั้นเราก็ไปเตรียมการนึ่งนะคะ ลังถึงพี่ตุ๊กใช้ ลังถึงอันเล็กนะคะ มีใหญ่ใช้ใหญ่ก็ได้นะคะ ตั้งให้ห่างนะคะ เพื่อที่จะให้ไอน้ำขึ้นมาได้ถึงทุกกระทงนะคะ อันนี้เราก็จะตักไม่เต็มดีนะคะ ต้องเผื่อการฟูของเขาด้วยนะคะ ถ้าเขาฟูล้นออกจากกระทงก็จะไม่สวยนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ใส่เผือกนะคะ ที่เราหั่นเป็นเหลี่ยมเต๋าแบบนี้นะคะ โอเค ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยไม่ว่ากันนะคะ เปลี่ยนจากเผือกเป็นฟักทองเป็นมันม่วง แทนได้นะคะ ไม่ฟิกไม่จำกัดนะคะ สูตรนี้ เสร็จแล้วเราก็ เตรียมน้ำที่จะนึ่งแน่นอนต้องเดือดพล่านอย่างแรงนะคะ ใช้น้ำไฟแรงน้ำพล่านแบบนี้ วางลงไปใช้เวลานึ่งประมาณ 30 นาทีหรือ
กว่าขนมจะสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ขนมที่นึ่งสุกแล้วนะคะ จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็นำกะทิที่เราเตรียมไว้นะคะ มาหยอดใส่นะคะ ให้เต็มกระทง ประมาณนี้นะคะ หยอดให้ครบทุกกระทงนะคะ โอเค แล้วเราก็เดี๋ยวเรามาตกแต่งด้วยเผือกที่เราหั่นเป็นเส้นๆนะคะ วางแล้วแต่เราจะวางให้มีลักษณะแบบไหนก็ได้นะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ถ้าเป็นฟักทองก็ใช้ฟักทองวางนะคะ เป็นมันม่วงก็ใช้มันม่วงวางนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วก็นึ่งต่ออีกประมาณสัก10นาทีนะคะ 10นาทีผ่านไปเราก็มาดูนะคะ ขนมที่สุกจะประมาณนี้นะคะ ฉ่ำๆด้วยหน้ากะทินะคะ จากนั้นเราใช้ไม้ปลายแหลมลองจิ้มดูนะคะว่า สุกไหม ถ้าสุกแล้วขนมจะไม่มีอะไรติดขึ้นมา แต่ถ้ามีอะไรที่ติดไม้ขึ้นมาแสดงว่ายังไม่สุกดีนะคะ แล้วนะคะ สังขยาเผือกของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปทำหม้อแกงไข่ต่อเลยนะคะ หม้อแกงไข่ เริ่มต้นขอทำหอมเจียวก่อนนะคะ ใช้น้ำมันพืช2ช้อนโต๊ะ หอมเจียวประมาณสัก ครึ่งถ้วยนะคะ ชอบมากทำมากก็ได้นะคะ แต่ของพี่ตุ๊กกะให้ประมาณนี้นะคะ เจียวให้เหลืองประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็แยกน้ำมันกับหอมเจียวออกจากกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราใช้น้ำมันนะคะ มาใส่ในส่วนของตัวสังขยา ตอนนี้เราจะเรียกว่าตัวหม้อแกงนะคะ หม้อแกงไข่ ใช้น้ำมันพืชนะคะ ที่เราเจียวหอมแล้วนะคะ ใส่ลงไปนะคะ หรือเรียกน้ำมันหอมเจียวนั่นเองนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยกะทิที่เหลือจากการหยอดหน้าสังขยานะคะ มาใส่ นะคะ มาใส่ในตัวหม้อแกง โอเค เรียบร้อยแล้วก็คนนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราก็เดี๋ยวเราไปหยอดกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาหยอดนะคะ โอเค ใช้ถ้วยตัวเดียวกันนะคะ กับสังขยา โอเค สัดส่วนนี้นะคะสำหรับถ้วยเบอร์นี้พี่ตุ๊กจะได้ทั้งหมดอยู่12 ชิ้นนะคะ รวมสังขยาด้วย นะคะ ได้อยู่ 12 ชิ้นนะคะ โอเค จากนั้นเราก็ใส่เตานะคะ เตาก่อนที่เราจะนำมาใส่เราต้องวอร์มไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ ให้ได้อุณหภูมิอยู่ที่ 180 องศานะคะ โอเค จากนั้นเราก็นำมาใส่นะคะ ก่อนที่จะใส่ขนมต้องวอร์มเตานะคะ ให้ได้180 องศาเน้นก่อนนะคะ เพื่อที่ขนมของเราจะได้ฟูนะคะ สวยงามนะคะ ออกมาน่ารับประทานนะคะ ปิดเตาใช้เวลา 15 นาที นะคะ แล้วเราก็มาดู โอเค นะคะจะออกมาประมาณนี้ฟู พยายามใช้ไฟบนให้แรงกว่าไฟล่างนะคะ เพื่อที่หน้าเขาจะได้เหลืองนะคะ เสมอเท่ากัน โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเทสดูนะคะว่าหม้อแกงของเราสุกแล้ว นะคะ จะเป็นยังไง โดยการใช้ไม้แหลมอะค่ะ ไม้เสียบลูกชิ้นจิ้มลงไปนะคะ ถ้าไม่มีอะไรติดขึ้นมาแสดงว่าหม้อแกงของเราสุกแล้วนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ จัดใส่จานให้สวยงามก็จะประมาณนี้นะคะ หม้อแกงไข่นะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามคลิปของพี่ตุ๊กขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ